คตินิยมตัวนี้เราก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ไปเลย ถ้ามันนิยมเกี่ยวกับเรื่องนิพพานไม่นิพพานเราก็ วนเวียนอยู่กับนิพพานไม่นิพพานแล้วก็สรุปล้างเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพาน
มันจะห่วงนิพพานใช่ไหม
อืม
มันจะไม่
มันจะมันจะเจอแต่นิพพานปลอมๆ ในความคิดว่านิพพานนะ
อืม ความคิดว่านิพพาน
อืมมันจะมันจะมีแต่นิพพานแบบทิฏฐิ มันไม่ใช่นิพพานของจริงเพราะนิพพานของจริงมันไม่มีหรอก มันไม่มีมันทั้งนิพพานเองแต่นั้นมันจะมีแต่ทิฏฐิหลอกหลอนกันทุกวันนี้
อืม
อย่างว่างไม่ว่างอย่างเงี้ยพอนึกขึ้นมาคิดขึ้นมามันก็เป็นทิฏฐิ ว่าว่างทิฏฐิว่าไม่ว่าง มันกลายเป็นคติไง อืมแล้วนิยมไหมล่ะ อย่างนิยมว่างมันก็กลายเป็นคตินิยม
ค่ะ พอพอมีแบบนี้ก็ทุกอย่าง
อืมแล้วก็ล้างเลยอ่ะ
สรุปไปเลย
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง ไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่าง เนี่ยล้างทิ้งแบบนี้
อืมอืม
ถ้าไม่หลงเรื่องใช่แล้วก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ใช่ไม่ใช่ ถ้ามันไปหลงเรื่องไม่เกี่ยวก็สิ่งที่ไม่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว
นิพพานล้าง
ถ้ามันไปหลงเรื่องพ้นไม่พ้นไปแวะวนเวียนตรงนั้นก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น ก็ล้าง ล้างพ้นไม่พ้นทิ้งไปเลย มันเป็นทิฏฐิ ก็เลยต้องสรุปล้างทิฏฐิล้างทิฏฐิ ทิฏฐิดีนะ มันจะชัดเจนในความชัดต่อเมื่อลูกขยันสรุปโปรดเท่านั้น เออเพราะการสรุปโปรดเนี่ย มันคือเสถียรกันไปทุกอย่างพร้อมกันไปแล้วมันจะมาสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งของตัวเอง คือที่มันเอียงอยู่กับอะไร มันเฉพาะอยู่กับความหมายไหนมันเฉพาะอยู่กับความหมายไหนทิฏฐิความหมายไหนที่เรานิยมขึ้นมามันเฉพาะอยู่เหรอ เออมันจะสะท้อนพวกเนี้ย มันจะสะท้อนล้างแง่มุมพวกเนี้ยอืมโอ้นี่มันยังเอียงอยู่ มันจะสะท้อนนั่นเอง ดังนั้นเพราะว่าทุกอย่างสรุปแต่ละครั้งก็คือทุกอย่างเป็นสิ่งเดียวกันไปกับทุกอย่าง ดังนั้นเวลาสรุปเนี่ยมันเป็นสรุปทิ้งสรุป
สรุปไม่สรุป
อืม
ไม่ใช่สรุป
คือทุกประโยคเนี่ยเป็นประโยคทิ้งประโยคนั่นเอง เป็นประโยคที่มันทิ้งประโยคนั่นเองเป็นประโยคที่มันไม่เอาในประโยคนั่นเองจึงเรียกว่าสรุปล้างสรุป จ้าดีๆ ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ ถ้ามัน มันมาวนเวียนกับตัวใช่ไม่ใช่แล้วก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ต้องล้างใช่ไม่ใช่ทิ้งเลย เข้าใจไหม เนี่ยคือวิธีสรุปล้างสรุป เรียกทิฏฐิล้างทิฏฐิบัญญัติล้างบัญญัติเราติดบัญญัติตัวไหนของตัวเอง ที่มันคิดขึ้นมารู้สึกขึ้นมาบัญญัติตัวไหนของตัวเอง
อืม อืมอืม
ทุกคนมันมีติดบัญญัติของตัวเองอยู่
ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ฮะ
แต่ละคนมันไม่เหมือนกันคนละมันคติอะไรของตัวเอง
เออ ใช่มันอาจจะคนละแง่คนละมุม หรือมันอาจจะแง่มุมเดียวกันแต่ว่ามันต่างวาระในการเกิดของทิฏฐิตรงนั้น
อืม
มันมันมันต่างวาระในการโผล่ขึ้นมา
อ๋อในในแต่ละ
มันอาจจะไม่โผล่พร้อมกันไง
มันอาจในในแต่ละเวลามันอาจจะอะไรโผล่ขึ้นมา
เออแต่ว่ามันมันเป็นทิฏฐิเดียวกัน
ทิฏฐิเดียวกัน
ติดทิฏฐิติดทิฏฐิเดียวกันติดความหมายเดียวกันแต่ว่ามันโผล่มาไม่พร้อมกันในแต่ละคนดังนั้นแต่ละคนเนี่ยตัวไหนทิฏฐิตัวไหนโผล่ขึ้นมาก็ล้างทิฏฐิตัวนั้นแหละ
ติดทิฏฐิ
เห็นไหม
อืมอืม
คตินิยมตัวไหนโผล่ขึ้นมาก็ล้างคตินิยมตัวนั้นของแต่ละคนบางทีมันเหมือนกันนี่แหละแต่ว่ามันต่างวาระเกิด มันมันเกิดไม่ไม่ไม่พร้อมกัน เกิดต่างวาระ บางทีมันเป็นทิฏฐิตัวเดียวกันหลงใช่ไม่ใช่เหมือนกัน เออหลงเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็ล้างมาเลยไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว หลงใช่ไม่ใช่เหมือนกันชอบไปหลงใช่ไม่ใช่อะไรอยู่เรื่อยๆเลย เป็นองค์หลงใช่นี่หลงใช่นั่นพอไปหลงใช่ไม่ใช่กันอยู่เรื่อยๆเลยก็เรียกนิสัยคติ ทิฏฐินิยมคตินิยมทิฏฐินิยมตรงนี้เป็นสังสารวัฏทิฏฐิ เอาคนไหนเกิดตัวไหนก็ล้างตัวนั้น ถ้ามันมัวแต่หลงไปใช่ไม่ใช่อะไรลูกก็ล้างไปเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ไปด้วยกันเลย แต่ถ้ามันไปหลงทิฏฐิในการละไม่ละอะไรลูกก็ล้างไปเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ ตัวไหนเกิดล้างตัวนั้นทิฏฐิตัวไหนเกิดล้างตัวนั้นนิยมทิฏฐิตัวไหนเกิดล้างตัวนั้นคติตัวไหนเกิดคตินิยมตัวไหนล้างคติตัวนั้น ความหมายไหนเกิดล้างความหมายนั้น อืม นี่ทีนี้ลูกก็ต้องศึกษาไปตามการโปรด นะ ไม่ใช่ฟังแล้วทุกอย่างมันจะตรัสรู้ทุกเรื่องไม่ใช่ลูกต้องไปกลั่นกรองจากการโปรดนั่นแหละ จากการสรุปล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าการโปรด จากการสรุปจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆนั่นแหละเรียกว่าการโปรดแล้วลูกก็ต้องไปกลั่นกรองในเวลานั้น
อันอันนี้คือที่พ่อเคยใช้คำว่านุสติใช่ไหม
อืม
อ๋อ
สิ่งเดียวกัน
อ๋อสิ่งเดียวกันโอเคอ๋อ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 
สิ่งเดียวกัน เป็นนุสติที่สรุปในนุสตินุสติที่จบตัวในนุสติเองสิ่งเดียวกัน ประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยลูก สังสารวัฏมันจะอย่างนี้เรื่อยๆสังสารวัฏอ่ะ
ค่ะ
มันจะอย่างนี้เรื่อยๆอย่างนี้เรื่อยๆไอ้อย่างนี้จริงๆอ่ะมันอยู่ไม่นานหรอก มันจะอย่างเนี้ยเลยขึ้นมาอย่างนี้ แต่แล้วไอ้อย่างเนี้ยก็อย่าให้เหลือ ไอ้ธรรมดาธรรมดาเนี่ย
อืมอืม
ไม่เอียงไม่เหลื่อมล้ำอะไรไอ้ธรรมดาธรรมดาก็อย่ายกเว้นสรุปล้างไปเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันกระทั่งไม่เกี่ยวเองมันจะไม่เกี่ยวตรงธรรมดานี้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
ตรงสม่ำเสมอนี้ด้วย ส่วนภาวะเหลื่อมล้ำนั้นมันเกี่ยวกับทิฏฐินิยม มันทิฏฐิตัวไหนปรากฏลูกก็ล้างตัวนั้นอย่างทิฏฐิคำว่าละไม่ละอย่างเงี้ยลูกก็ล้างตัวนี้ไปเลยสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละ มันก็ยังปรับมาแบบนี้นะ ค่อยๆมันไม่เหมือนในตำราเลยเนาะ ไม่ได้ว่าที่เรียนเรียนมานี่โง่จริงๆคือมาเจอของจริงก็โง่ไปเลย มาเจอเนื้อหาจริงไปไม่เป็นเลย ดูแต่แผนที่มาเจอหนทางจริงป่าเขาลำนาไพรจริงงงไปเลย ต้องไปถามนายพรานอีก ผู้ชำนาญพื้นที่ เนาะ น้อง ไม่ต้องคิดแทน เพราะมันยังไงก็ไม่ตรง นะ ผมไม่ยากตลอดบายไม่ใช่
หลวงพ่อเคยบอกว่าแม้แต่จิตเลยก็ไม่มี
คือจิตเนี่ยมันมีในฐานะอุปโลก อย่างตัวรู้ก็เหมือนกันถ้ามันมี ถ้าไม่อุปโลกมันขึ้นนี่ก็เหมือนกับธาตุธรรมดาธรรมดา
ไม่ไม่แล้วครั้งแรกครั้งแรกที่มันมีคือครั้งแรกที่เราอุปโลกน์
คือการอุปโลกขึ้น อุปโลกตัวรู้ขึ้นมาอุปโลกวิญญาณขึ้นมา
อ๋อ คือปกติ
ทีนี้แล้วปกติแล้วที่แรกเนี่ยเวลาอุปโลกมันมันอุปโลกมันแล้วมันแล้วแล้วไป
ค่ะ
แต่พอต่อมานานๆเข้ามันดันอุปโลกเอาอุปโลก
อืม
อุปโลกซ้อนอุปโลกตัวรู้ขึ้นมาแล้วมันซ้อนตัวรู้ด้วยมันเอาตัวรู้ด้วยมันกลายเป็นอุปโลกเอาอุปโลกมันก็เลยกลายเป็นอุปทานซ้อนตัวรู้ตัวรู้ก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏ เมื่อก่อนแรกๆจริงมันอุปโลกแล้วแล้วไป เลิก
ไอ้ไอ้ไอ้รู้กับยึดอันไหนมันเกิดก่อนกันมันเกิดพร้อมกันป่ะคะรู้กับยึดนะคะ
ฮะ ก็อุปโลกมันเอาแบบเอาอุปโลกนี่แหละพอไปย้ำมันไงพอไปย้ำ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 มันเลยกลายเป็นเอากลายเป็นยึดไง
อ๋อพอย้ำมันค่ะ ค่ะค่ะอ๋อ
คำว่ายึดก็คือเอา
มันเกิดจากการย้ำย้ำ
อืม
อืมอืมอืม
ย้ำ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 มันก็เลยกลายเป็นยึดเลย
ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะ
ทีแรกมันก็อุปโลกแล้วก็แล้วแล้วไปใช่แล้วก็แล้วแล้วไป พอนานเข้านานเข้ามันเกิดมันเกิดตอกย้ำในตัวรู้มันก็เลยกลายเป็นติดเลยยึดเลย
อืม
ย้ำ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 รู้ย้ำเห็นย้ำนึกย้ำคิดเลยยึดเลยมันกลายเป็นยึดเลยมันกลายเป็นว่าไม่ได้อุปโลกแล้วแล้วไป ก็เนี่ยแหละมันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏแห่งวิบากในตัวรู้ต้องมาหลงตัวรู้หลงตัวรู้หลงรู้หลงค่อยรู้อะไรอยู่เรื่อยเลยเนี่ย แล้วทีนี้มันก็กลายเป็นปรุงแต่งตัวอื่นต่อไปอีกจากตัวรู้ ปรุงแต่งเป็นความเห็นความหมายเป็นความคิดต่อไปอีก
อื มอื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 ม
ปรุงไปเรื่อยๆทีแรกก็ปรุงแล้วแล้วไป
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ต่อมาต่อไปก็มันเคยชินแล้วย้ำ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 ความเห็นความหมายที่ปรุงอีกมันก็เลยกับประธานซ้อนสิ่งที่ปรุงแต่ง ของตัวรู้ต่อต่อไปอีก
อ๋ออุปทานมันก็จะเกิดตามมา
ใช่มันก็ไปมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ต้นขั้วมาตั้งแต่โปโลกรู้ตอนแรก
อืม
ต้นขั้วของปฏิจจสมุปบาท ตัวรู้ตัวแรก
ตัวรู้ตัวแรก
ที่มันทำให้เกิดระบวงบนของปฏิสมุติบัติ ตัวรู้มันไม่แล้วแล้วไปในตัวรู้ตัวรู้มันเกิดการย้ำรู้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 มันก็เลยเกิดการยึดพอเกิดการยึดมันก็เริ่มปรุงแต่งงอกเงยกันมาเรื่อยๆเป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นจิตเป็นนี่เป็นนั่นวนเวียน
อืม อืมอืม
มันเริ่มอยู่ที่ตัวเริ่ม
ตัวเริ่ม
อืม
อืมเพราะมันไม่แล้วแล้วไปตั้งแต่แรก
ตัวรู้ อยู่แล้วแล้วเราก็ต้องใช้สิ่งที่ไม่ใช่เป็นการตอกย้ำตัวรู้ไงเพื่อล้างตัวรู้ก็คือสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
ไม่ตอกย้ำตัวรู้ อ
ถ้าเรากล่าวถึงตัวรู้มันก็ตอกย้ำตัวรู้ละ
ืม ถ้าเรากล่าวถึงตัวรู้มันจะตอกย้ำ
มันก็ตอกย้ำตัวรู้ละ
อืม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 
รู้ซ้อนรู้ไปแล้ว สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
อืม
ถ้าอย่างเนี้ยเออ มันจะกลายเป็นคลายทิ้งคลาย
อืม
มันจะกลายเป็นคลายทิ้งคลายกลายเป็นตัดทิ้งตัด
มันไม่ย้ำแล้วก็คลาย
มันไม่ย้ำ
มันไม่ย้ำแล้วก็คลาย
อืม สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันก็เลยไม่ไปย้ำขันไหน
ไม่ไปย้ำขัน
ขันไหนต้องทุกขันเลยอ่ะขันห้า
อืม
ขันอะไรก็ทุกขันมันจะหยุดหมดเลยไม่ไม่มีการตอกย้ำ
รูปเวทนาสัญญาสังขารทุกขัน
นี่แหละเขาเรียกว่าเนื้อหาตรัสรู้สรุป
อืม อืม
สรุปเนื้อหาตรัสรู้เรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เรื่อยๆมันก็เลยไม่ไปตอกย้ำขันทุกขัน
อืม เป็นหกย้ำขันทุกขันค่ะ
อืม
อืม
จบ ไม่เป็นเลยไม่เป็นสังสารวัฏเลยจบ
แล้วแล้วก่อนที่จะจบนี่มันจะคลายก่อนหรือเปล่าคะหรือมันจบไปเลย
จบไปเลย
จบไปเลย
อืมจบทุกครั้งที่สรุปจบ
อืมอืม จบทันทีเลย
จบไปเรื่อยๆเลย
จบไปเรื่อยๆเลยค่ะ
มันเยอะไง มันใส่ตัวเดียวเนี่ยมันเยอะเหมือนกับต้นไม้ใหญ่
ค่ะค่ะ
ขึ้นมาหมื่นปีขึ้นมาแสนปีเงี้ยฟันครั้งเดียวไม่ขาดทั้งต้นเนี่ย
ฟันครั้งเดียวไม่ขาดทั้งต้น
เออแต่ว่าฟันครั้งหนึ่งก็ขาดลึกเข้าไปครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะค่ะอ๋อบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อค่ะ
ก็ฟันไปเรื่อยๆเออ คือมันสรุปสรุปสรุปครั้งเดียวก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่อ่ะฝานเข้ามาไหนไฟฟันเข้าไปครั้งเดียวมันก็
อืม
เข้าไปครั้งหนึ่งก็ลึกเข้าไปครั้งหนึ่ง แต่มันยังไม่หมดทั้งต้น ต้นมันใหญ่ เหมือนกับกรรมมันใสมันมันมาเยอะเงี้ยตัวเดียวแต่มาเยอะตัวเดียวอ่ะคือต้นไม้ต้นเดียวแต่มันต้นใหญ่อ่ะต้นเดิมอ่ะแต่มันต้นใหืญ่อ่ะ
อ ม
อันนั้นกรรมมันใสตัวเดียวแต่มันยาวนานมามันก็เลยเยอะนี่
อื
ปริมาตรมันมาก
ม
แต่เราก็เลยต้องสรุป
อืม
ตัดเรื่อยๆขาดไปเรื่อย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 
อืม
แต่เราต้องหมายถึงทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เออ ตัดและตัดช่วยสิ่งเดียวกันไป ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยสิ่งเดียวกันไป เข้าใจไหม
มันจะเป็นสิ่งเดียวกันไปโดยอัตโนมัติของมันเองใช่ไหมคะ
ก็เราต้องดำริไง
เราต้องดำริค่ะอืม
อืม ทุกอย่างไปด้วยกัน คือสรุปมาแต่ละครั้งก็คือทุกอย่าง
อืม
แล้วมันจะเป็นสิ่งเดียวกันไป
นั่นจะเป็นสิ่ง
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแค่ ตัด หรือแค่ตรัสรู้ แค่ตัด
ค่ะ
เราต้องดำริต่อด้วยไงทุกอย่าง
อืม
นั่นแหละแล้วมันจะกลายเป็น สิ่งเดียวกันไปตามที่เราดำริ ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วย พร้อมกันไป
อืม
ได้ของหรือยัง หลวงพ่อถ้าเห็นว่าใครคาราคาซังอยู่หลวงพ่อก็จะมาเข้ามาแก้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้เลยมันเสียเวลาเสียของ หลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
พอเห็นใครทำท่าจะคาราคาซังมันจะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมันจะ
ค่ะค่ะ
ไม่ทะลุท่านไป ภาคทิพย์ก็ยังรอฟังจากท่านในพูดถึงก็จะภาคอย่าง
ค่ะค่ะ
ที่มาเนี่ยเพราะว่ารอให้ท่านมาสรุป รองรับการโปรด
อืม
โปรด
คือคือแถวนี้ก็จิตวิญญาณตกค้างเยอะใช่ไหมคะ
ที่นี่มีทั้งอรหันต์ด้วยมีทั้งเหล่าเทพเทวา
ในในภาคทิพย์
แล้วก็เขาถูกแล้วพระพิษนี่แหละแล้วเขาก็
ค่ะ
โปรดกันด้วยเขาโปรดตามท่านหมดเนี่ย เขาใช้นุสติล้างตามท่านเหมือนกันหมด
อืม
แต่บางอย่างมันยังมีความลังเลอยู่ก็รอให้มาสรุป
ค่ะ
บางทีมันไปสรุปไปสรุปมามันจะแค่สรุป มันไม่สามารถจะเป็นสิ่งเดียวกับสรรพสิ่งไปด้วยกันมันก็เลยมันก็ไม่ได้โปรด
อืม
หรือถ้าโปรดมันก็ไม่เต็มที่
พ่อก็ต้องมาหลายครั้ง
คือ
แต่ละครั้งก็
แต่ที่นี่เขาสว่างไสวเยอะ
ค่ะ เวียดนามเนาะท้องภาคที่ภาคยาวเวียดนามตรงนี้ทั้งภาคที่ภาคยาวค่ะ
นะ อืมมันภาคที่ภาคใหญ่
ค่ะค่ะเขามีอารหันต์เยอะ
ก็ทุกที่แหละพระอรหันต์ก็ช่วยกันประเทศไหนก็เหมือนกันหมดก็ตามทั้งหมด
ค่ะค่ะ
เทพจีนก็เหมือนกัน เราเทพเซียนทั้งหลายอยู่ตามป่าตามเขามันก็เหมือนก็ตามทั้งหมด
แล้วแล้วตรงเย็นตือนั่นคืออะไรที่พ่อบอกว่าเป็นจักรพรรดิแล้วแล้วสละมาเป็นอรหันต์แล้วก็อะไร
คือเราเป็นภาครวมดีกว่า
ภาครวม
เขตเนี้ยเป็นคือพูดรวมๆดีกว่าเขตเนี้ยเป็นเขตอรหันต์มันตะเก่าก่อน
นี่แต่
อรหันต์เยอะ
ค่ะ
และอรหันต์ก็ช่วยโปรดด้วยณเวลานี้
รองเท้ากัดเหรอคะ
ใช่รองเท้ามัน
รองเท้ามันกัด
กัดมันอาจจะมีเคมีในสีรองเท้าอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืมค่ะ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 แล้วมันระคายผิว
ก็เลยต้องใช้ยาจากญี่ปุ่น
อืม
ทาเพราะมันยาทาแก้ผู้พอง แผลสดสด
อ๋อแต่ บาง
สดทนทานจากญี่ปุ่น ทาแล้วหาย ทาแล้วหยุดชะงัก ทาแล้วฉับพลัน ทาแล้วเหมือนกับธรรมะฉับพลัน ทาแล้วเหมือนกับสัจธรรมฉับพลัน
หายฉับพลัน อ๋อเขาเขาก็เหมือนเขาก็เหมือนภาคหยาบเหมือนกันเนี่ยตอนแรกๆก็แค่สรุปแค่ตัวเองพ่อก็ต้องมา
พูดถูกพูดถูก
นั่นนะคะ พูดถูกเขาที่
คือนิสัยที่เคยปฏิบัติเอามาไง
ค่ะ
นิสัยตัวนั้นมันจะมันจะเข้ามาโยง กับบทสรุป เพราะว่ามันเป็นการสรุปเอาสรุปอยู่เรื่อย
อืมเหมือนกับเราแล้วเหมือนกับคนอืม
ถูกไหมก็นิสัยที่เคยปฏิบัติเอามาทุกอย่างครับ จากคตินิยมปฏิบัติเอามา ทุกอย่าง พยายามจบพยายามดับพยายามวางพยายามละพยายามงดพยายามเว้นพยายามทิ้ง ก็มันมาตามคตินิยม แต่นั้นเวลามาสรุปตามท่านบางทีมันก็จะแวะสรุปเอาสรุปสรุปแค่สรุป
อืม
มันจะไม่เปิดกว้าง พอสรุปเอาสรุปเดี๋ยวมันก็จุกอก
อืม
จุกขึ้นมาแน่นขึ้นมาเหนียวหนืดขึ้นมา
อืมอืม
เพราะตัวเอามันแสลง
ตัวเอามาแสลง
เออเพราะของท่านมันไม่ใช่การเอา
ค่ะค่ะ
นี่พอเราไปสรุปเอาสรุปมันเลยตัวเอาซ้อนเลยแสลงเลยจุกขึ้นมาเหนียวหนืดขึ้นมาแน่นขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกทุกคนมนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์ก็เหมือนกัน แต่นั้นต้องฟังท่านดีๆว่าที่สรุปให้เนี่ยก็ให้ไปสรุปให้ไม่ใช่สรุปเอาสรุปหรือไม่ใช่สรุปแค่สรุปต้องหมายถึงทุกอย่างไปด้วยกัน ไอ้ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ต้องหมายถึงทุกอย่างไปด้วยกันอย่าแค่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าแค่ ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวหมายถึงทุกอย่างไปด้วยกัน เพราะถ้าคุณไปแค่ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าคุณมีนิสัยในตัวเอามาปั๊บมันก็จะเอาตรงนั้น
อืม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 
เอาตรงไม่เกี่ยว
อืมอืมอืม
นั้นคุณต้องไปสรุปให้เพื่อความหมดจดของนิสัย ว่าจะไม่เหลือตัวเอาซ้อนจริงๆคุณต้องไปสรุปให้กันอย่างเดียว มหากรุณาอย่างเดียว สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ต้องหมายถึงทุกอย่าง อย่าแค่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่แต่ต้องหมายถึงทุกอย่าง มันจะได้การันตีว่าคุณหมดตัวเอาซ้อนจริงๆในบทสรุป คุณหมดตัวเอาซ้อนจริงๆในนิโรธนิพพานในวิมุตติ หมดตัวเอาซ้อน
ตัวเอาสอน
ตัวเอาซ้อนเนี่ยเรียกว่าทั้งหมดของสมุทัยตัณหาอุปทานโมหะรวมเรียกว่าตัวเอาซ้อน ทุกอย่าง เพราะทุกอย่างปั๊บมันก็เป็นการสรุปให้
อืม
นั่นแหละคือเรื่องมหากรุณาดำเนินไปแบบนี้นะ ทุกอย่างเหมาะถึง เหมาะถึง ของลูกต้อง โปรดไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดการกลั่นกรองในการโปรดนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าลูกใช้ถูกไม่ถูกมันจะกลั่นกรองกันเอง
อืม
นี่เรามีตัวเอาซ้อนในการสรุปหรือไม่นี่มันก็จะสะท้อนบอก จะรู้กันเองในเวลาที่ท่านพูดไปสะท้อนให้ฟังแต่ละครั้ง มันก็จะกลับมาสะท้อนตัวเองด้วย ว่ามันตามที่ท่านพูดไหม นี่ การกรองไปแบบนี้ไม่ต้องรีบ เพราะทั้งสองวัฏเนี่ยคือการปก ฉะนั้นไม่ต้องไปรีบ อยากอยากพ้นไวอยากหมดไวๆอย่ารีบ
ไม่ต้องรีบอืม
เพราะว่าทั้งสังสารวัฏเนี่ยมันคือการปก
อืม
ทั้งสังสารวัฏเนี่ยมันเยอะขนาดไหนมันคือการ ไม่ต้องรีบ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันไปเรื่อยๆทุกอย่าง ไปด้วยกัน เรื่อยๆไม่ต้องรีบ เพราะถ้ารีบแล้วมันจะเลยไหม
มันจะเลยไม่
เออ
อ๋อ
มันจะไม่ไหม้ ถ้ารีบว่าตัณหาออฟไซด์ตัณหาออฟไซด์
อืม ไอไอไอ
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้เนี่ยคือมันมันทิ้งตัวทิ้งเองกันในปัจจุบัน ถ้าเรื่องมันละตัวละเองกันในปัจจุบัน มันเป็นปัจจุบันที่ไม่เอาปัจจุบัน นี่ถ้าหมายถึงการรีบปั๊บมันจะเป็นเรื่องของการออฟไซด์ไปเอาอนาคต